รักแปลกประหลาดรักเม็ดชาติหากสวยรักเหมือนพี่เฝ้ากรวยรักด้วยใจเลวไหล รักแอบรักแฝงรักเหมือนหมดแดงเฝ้าม่วงรักด้วยใจหึงหวงรักไม่ลวงรักจริง ยากเพราะใจมันยาก ยากแต่ทำไมช้าเกินไป รออีกนานอีกนานอีกนานเท่าไร รอ รอต่อไป ต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน
เรียบร้อย ไม่ยาก ใช้แผนนี้ คิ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 ใช้คาย ถ้าคุณไม่มีสัตว์วาลเดอร์ ไม่มีสัตว์เอสสปีด คุณจับ เอ่อ ไอ้นี่ไม่ไม่ได้หรอกครับเนบิลอสอ่ะ
บางครั้งหัวใจละเอี
กดขึ้นให้หมดอ่ะ
ยด เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว
นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ทีหลังก็ได้ ด่านนี้อาศัยดวงอย่างเดียว
หนทางยาวไกล
ไอ้ไม่ใช่ด่านเนี้ย
หนทางยาวไกล
ต้องมากระดวง
ก้าวไป คนดี
ใช้แผน เอ่อ คริติคอลสอง
โลกนี้มันสับสน
ใช้ S นะฮะ ด่านสิบเก้า
ผู้คน ผู้สร้าง เยื้อแย่งผิดเส้นทางเส้นทางที่เดิน
ผมไม่ค่อยมีเวลาได้มาเล่นนะ ด่านสิบเก้าลองหาก่อน
ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร
เนี่ยที่ผมลองใช้ดูนะ ด่านยี่สิบนะ
กี่ครั้งที่คน
ถ้าเราไม่มีสัตว์ S เราไม่มีสัตว์ วอลเดอร์
น้ำตาไหลออกมา
อย่าใช้ไอรีนครับ ใช้เตโอ
บางครั้งหัวใจสะอื้น
ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าแล้วเอาคายตีเข้าไปเลย
เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดี
เนี่ยเตโอใส่อันติเข้าไป
คือใจ ของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย
อืม อ้าวกดออก อ๋อยังเหลืออีกตัวนึง เก็บไอเนปิลอส อ๋อเตโอตายแพ้ ถ้าเตโอตายกดออกเลย เราวัดดวงเลยเรายก master ขึ้นไปให้หมด
แค่เธอ นาทีที่ไม่มีเธอโลกจะพังทลายนาทีที่ไม่มีเธอใจดวงนี้จะตายอากาศหายใจกำลังหมดไป ช้าๆไม่มีเหลือเรี่ยวแรงอีกต่อไป นาทีที่ไม่มีเธอทุกอย่างดูแย่ลงไป นาทีที่ไม่มีเธออะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมวอนเธอให้รีบกลับมา ตอนนี้ถึงใจอ่อนล้าเกินไป เมื่อมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ อีกต่อไป
ต้องมีดวงสุดๆอะด่านสิบเก้าอะนะ เนี่ยของรางวัลมีแค่นี้ ใช้แผนคิสอง เล่นประมาณเกือบสามสิบครั้งนะไม่ได้โกหกนะ ก็คือเล่นวันละประมาณสิบครั้งเนี่ยใช้แผนเนี่ย แผนคิสอง ไม่ได้อัพนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแผนคิสองเนี่ย แผนนี้มันยากนะต้องเล่นแผนเนี้ย ส่วน mastery นะผมตั้งแบบ วัดดวงอย่างเดียว ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ช่องสองนอกนั้นผมขึ้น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 หมดเลย นะเนี่ย มีร้อยหกห้าผมเอาลงกับร้อยแปดห้า อุปกรณ์ก็ ชั้นยี่สิบไม่ไม่ยากหรอก เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่นทีหลัง อุปกรณ์ก็คือ เอ่อ เอ่อ ไอรีน ผมจะมี อ่ารถเกตอันติ ให้ไอรีนกับไอตัวสไปซ์ แล้วก็เอานี่ให้เนี่ยอุปกรณ์ผมใส่อย่างเงี้ย สัตว์เลี้ยง อ่า เลเวลสี่ อ่ะให้ผมเล่นอีกรอบก็เหมือนกันแต่ว่าผมต้องอาศัยฟุก คือไอ้ที่คำว่าอาศัยฟุกเนี่ย คือคายเนี่ยจะต้องสูญพันธุ์ในสองครั้งแรก นะ คือหลังจากที่อ่าสไปซ์ ใช้อันเตีย ถูกปะเขาถึงจะสูญพันธุ์ ถ้าเขาไม่สูญพันธุ์เนี่ยอ่ะเนี่ยผมมาตีวอยองนะ เนี่ยถ้าเขาไม่สูญพันธุ์ก็คือกดออกได้เลยหนึ่งนาทีครึ่งไม่สูญพันธุ์เราตีอากิล่าไม่ทันหรอก อ้าวอันนี้ก็คือไอตัวนี้สูญพันธุ์ไปละ ไอตัวคารินแต่มันสำคัญที่คาย เนี่ยตัวเราตายหมดแล้ว มันสำคัญที่คายมากกว่านะ เนี่ยจังหวะเนี้ย อ่ะเราตายหมดแล้ว คือเราต้องยกขึ้นวัดดวงอ่ะ ตายก็ต้องตายนะ อืมก็คือแต่ไอการทำให้สูญพันธุ์เนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่อากิล่ายาก อ่ะอันนี้สูญพันธุ์ไม่ได้ละเพราะตายหมดแล้ว เนี่ยมันต้องวัดดวงอย่างเงี้ย นะ ผมก็ไม่รู้นะรอบนี้รางวัลมันถามว่ามันโอเคไหมณเวลานี้แลกหินมูลสโตได้อย่างเดียวอะ ไอรางวัลที่เขาเอามาแจกนะ ชั้นนี้ไม่ยาก ผมไปดูพวกเทพเกาหลีเล่นมาละเดี๋ยวผมไว้ว่าอีกที รางวัลเนี่ยมันเยอะแลกแค่หินมูลสโตอย่างเดียว สัตว์เลี้ยงผมก็ยังไม่ไม่ไม่ได้อัพอะไรมากมายเลย อัพไปสี่ห้าตัวเอง คือทองผมไม่มี